เนี่ย <laughs> เจ้าของบอกว่าใส่ปุ๋ยมา3 คืนนี่ยังไม่เขียวเลย นี่คืนนี้คืนที่4วันที่4เนี่ยใบเริ่มนวลขึ้นมาแล้ว เนี่ย เริ่มนวลแล้ว ปุ๋ยของเราจะเป็นแบบนี้ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้คือดูในหลักของธรรมชาติ เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะไปถ่ายไว้ให้ดูเนี่ย ข้าวมันก็มันใหญ่จริงแต่อย่างว่าต้นสู้ของเราไม่ได้ เราไม่เอาเปรียบของเราถอนมา3 ต้นของเขาก็3 ต้นเหมือนกัน จะไม่เอาเปรียบไง แล้วรากของเรามากกว่า หาอาหารกินดีกว่า รากยาวรากใหญ่ ปุ๋ยธรรมชาติเป็นปุ๋ยธรรมดาเนี่ย ปุ๋ยสูตรเนี่ย มันจะรากจะน้อย แล้วก็ ไม่มีหัวรากไม่เหมือนไส้เดือนแบบของเราด้วย ว่าของเราปัดดูแล้วจะมีแมลงไหม นี่ ดูท่านดู นี่ มีเหมือนกันแต่น้อย แล้วท่านดูของเขา เป็นยังไง นี่ เห็นไหม ที่ยายแมงมุมเนี่ย มีตัวติดบานเลยเนี่ย แล้วก็ เชื้อราของเขามีนะปลายใบจุดๆปลายใบจุดๆ นี่ แต่ของเรานี่ไม่มี ปลายใบจุดใบด่างไม่มี เนี่ยข้าวสวย ข้าวดีไหมเนี่ย ใบตั้งดิ้งเลย สีมันจะไม่ทันกันไง สีมันจะไม่เขียว แต่ปุ๋ยเคมีมันจะเขียว เราก็ให้พิสูจน์กันดูเนี่ยดูลำต้น จะชี้ให้ดูความแตกต่างนะเนี่ย นี่ข้าวนี่ที่ใช้กิ่งทองใบหยกเรานะนี่ตัวนี้นี่ คือต้นนี้
ลากออกเป็นขาว
แต่เราจะไปเอ่ยชื่อเจ้าของเขาเดี๋ยวเขาเคืองกัน นี่ตัวนี้คือ สารเคมีพวกเคมีที่ใช้กันเนี่ยลมมังเนี่ยก็แตกต่างกันเนี่ย ต้นก็ยาวต้นยาวฝ่าเนี่ยเห็นไหม ต้นสูงกว่านี่ท่านมองกันอย่างนี้เลยเนี่ยดูอันนี้ ให้ดูกันอย่างนี้เราพยายามจะถอนของที่ใช้ไอ้ปุ๋ยเคมีอ่ะ ให้มาเท่าๆต้นเท่าๆกันแต่หาไปเถอะมันก็ไม่มีก็คือมันก็มีแบบนี้ก็เลยต้องเอามาให้มาดูเนี่ย แล้วดูเห็นไหมเนี่ยใบตั้งนิ่งเนี่ยใบตรงนิ่งเนี่ยแล้วสูงประกันเนี่ย
รากนี้ออกกว่า
นะ ฮะ
รากเนี่ยขาวกว่าอย่าง
รากนี่ก็ขาวฝ่าเนี่ยรากนี่ก็ขาวฝ่า
รากเนี่ยขาวกว่า
เห็นไหมขาวฝ่าแล้วนี่รากเป็นฝอย มันมีที่ไหนอ่ะเนี่ยแล้วข้าวเริ่มนี่ข้าวได้เดือนแล้วเนี่ยได้1 เดือนได้ใช่เนี่ยข้าว1 เดือนท่านดูที่มาละข้าวนี่ยังกับข้าวจะท้องเห็นไหม61นะ เนี่ยตัวเนี้ย เอาเปรียบเทียบให้ดูกันเลยเนี่ย
ขาวรากไม่ขาว
นะ นี่ของเราเนี่ยดูใกล้ๆเนี่ย
เรารากขาว
เนี่ยรากขาวอย่างที่เคยทำมาจะเป็นแบบนี้เรามอง เนี่ยแล้วดูของเขาเนี่ยเห็นไหมรากเนี่ยดูเนี่ย รากมันเล็กเนี่ย รากเล็กเนี่ยเป็นฝอยเลยแต่ของเราเนี่ยดูดิเนี่ย ที่ปลายเนี่ยเป็นไง ยังเอาหัวไส้เดือนน่ะ
แค่เรานี่ยังฉีดยาเฉยก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ
เห็นไหม